ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า ยังคงยกระดับตำนานของรถซีดานยอดนิยมของ Honda ด้วยความสมดุลที่ลงตัวระหว่างสไตล์ ประสิทธิภาพความสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในเมืองและครอบครัวที่ต้องการมากกว่าจากรถซีดานขนาดกระทัดรัด และ Honda ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นฟีเจอร์อัจฉริยะและตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ประหยัด ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่เป็นการประกาศความล้ำสมัยและความหรูหราในราคาที่จับต้องได้สำหรับผู้ขับขี่ยุคใหม่ ภายนอกของ ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สปอร์ตและหรูหรากว่ารุ่นก่อน เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวโปรไฟล์ที่ไหลลื่นและด้านหน้าที่โดดเด่นสะท้อนแนวทางการออกแบบระดับโลกของ Honda และให้ความรู้สึกหรูหราบนท้องถนน ไฟหน้าเลดและกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ช่วยเพิ่มความล้ำสมัย ขณะที่เส้นสันบนตัวถังช่วยเสริมความลู่ลม ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มสมรรถนะแต่ยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกด้วย ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนที่ดูแข็งแรงเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ ภายในห้องโดยสาร Honda ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย ฟังก์ชันการใช้งานและการเชื่อมต่อภายในดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพสูงและการจัดวางที่คิดมาอย่างดีเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ผู้โดยสารและสัมภาระ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีพื้นที่วางขาและศีรษะมากขึ้นโดยเฉพาะเบาะหลัง ทำให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลได้รับการปรับปรุงด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เพื่อการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างไร้รอยต่อ ระบบปรับอากาศทำงานแม่นยำขึ้นและรุ่นท็อปมาพร้อมแอร์อัตโนมัติแบบแยกฝั่งเพื่อความสะดวกสบายเฉพาะบุคคล เครื่องยนต์ของ ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเบนซิน i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ปรับปรุงใหม่และรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เบนซินให้การตอบสนองที่นุ่มนวล เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ขณะที่รุ่นไฮบริดมอบระยะทางที่ยอดเยี่ยม เป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ เกียร์ ซี วี ที ได้รับการปรับแต่งให้ขับขี่ได้ดีขึ้น ช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลและเงียบยิ่งขึ้นแม้บนถนนขรุขระ ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มาพร้อมชุดระบบ Honda Sensing ที่อัปเกรดใหม่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบป้องกันการออกนอกเส้นทาง เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยป้องกันอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสาร ทำให้ซิตี้กลายเป็นหนึ่งในซีดานที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่ม มีถุงลมนิรภัย หก จุดระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี กล้องมองหลังเซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบควบคุมการทรงตัวที่มีให้ในทุกรุ่นไม่จำกัดแค่รุ่นท็อป ในด้านความประหยัดน้ำมัน ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า ทำได้ดีเยี่ยมรุ่นเบนซินประหยัดอยู่แล้วและรุ่นไฮบริดยิ่งประหยัดมากขึ้นด้วยระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ และการจัดการเครื่องยนต์ที่ชาญฉลาด ไม่ว่าจะขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นหรือขับทางไกล รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการใช้น้ำมันและลดการปล่อยไอเสียโดยไม่เสียความสนุกในการขับขี่ ระบบ Eco Assist ยังช่วยให้ผู้ขับขี่ปรับพฤติกรรมการขับขี่ให้ประหยัดมากยิ่งขึ้น เหมาะกับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การควบคุมรถยังคงเป็นจุดแข็งของ City และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นพวงมาลัยเบาและแม่นยำเหมาะกับการขับในเมืองขณะเดียวกันก็มั่นคงที่ความเร็วสูง ระบบช่วงล่างมีความแน่นและนุ่มนวล ให้ความมั่นคงขณะเข้าโค้งหรือวิ่งบนถนนขรุขระ ระดับเสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงอย่างเห็นได้ชัด ให้ความรู้สึกเงียบและผ่อนคลายเหมือนรถระดับพรีเมียม การใช้งานและความอเนกประสงค์ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน พื้นที่เก็บสัมภาระที่ด้านหลังกว้างขวาง ใส่กระเป๋าเดินทางหรือของใช้สำหรับวันหยุดได้สบาย ภายในห้องโดยสารมีช่องเก็บของหอลายจุด เช่นที่วางแก้วน้ำช่องคอนโซลกลางและที่ใส่ขวดน้ำที่ประตูทั้งสี่ เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกในชีวิตประจำวัน ในด้านเทคโนโลยีหน้าปัดดิจิทัลให้การมองเห็นที่ชัดเจนและอินเทอร์เฟซที่โต้ตอบได้ดีขึ้น แสดงข้อมูลนำทางการใช้น้ำมันและแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ในรูปแบบที่อ่านง่าย รุ่นสูงสุดมีฟีเจอร์อย่างที่ชาร์จไร้สาย แอร์หลังหลังคาซันรูฟและปุ่มสตาร์ทรถที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งาน ระบบกุญแจอัจฉริยะและฟังก์ชันล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินออกจากรถช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย คุณภาพการประกอบโดยรวมและวัสดุของ ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า ดีขึ้นอย่างชัดเจนประตูปิดอย่างแน่นหนาแผงภายในติดตั้งได้แน่นไม่มีเสียงรบกวนแม้ใช้งานไปนาน เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีเยี่ยมทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร โดยเฉพาะในการเดินทางไกลทำให้ City เป็นที่นั่งที่สบายแม้ขับขี่เป็นเวลานาน โดยรวมแล้ว ฮอนด้า ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นในฐานะหนึ่งในซีดานขนาดกระทัดรัดที่ครบครันที่สุดในกลุ่ม ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่กำลังมองหารถคันแรกที่มีสไตล์ เป็นครอบครัวที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน หรือเป็นคนเมืองที่ให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมันและความสะดวกสบาย รถคันนี้มีทุกอย่างให้ครบราคาที่แข่งขันได้และฟีเจอร์ระดับพรีเมียมทำให้ City เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถยนต์ปัจจุบัน หากคุณต้องการติดตามรีวิวรถล่าสุด ฟีเจอร์เด่นๆ และบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ อย่าลืมกดติดตามช่อง เจดีเอ็ม ออโต้ส์ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคนรักรถไปด้วยกัน